ยอดท่านแล้วได้ อ้าว ไปหน่อย
เจ้าหูนะ
นั่นละหูมันก็นะฮะ ตัวยังคักกันเลย อันนี้ อ่ะครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เมื่อกี้นี้ลงไปคุดแล้วนะพี่น้องกี่ล้อนะ ก็เลย ขึ้นมาเปลี่ยนเซอร์สิก่อน เพื่อตาน้อยเป็นคุดท่า ขึ้นมาหาเปลี่ยนเซอร์เพราะว่า <laughs> คอยกะส่วนหลายจะเป็นแปลว่ามาให้มาหน้าเขาไม่ได้ถือเสื้อซองคำโตมานะ คอยเสียไซแต่โตเดียวเสื้อก็ได้ที่เห็นแบบว่า มันจะเป็นเสื้อตัวเก่าตลอดนะ คอยอยู่หน้าไม่ได้คืออยู่บ้านมันไม่ได้เปลี่ยนเลยเอามาตัวเดียวแล้วก็นุ่งตัวเดียวแค่นั้นละแบบว่า นุ่งไปเฮิงกระชักประมาณมือสองมือกระชักแบบนี้นะ มือนึงหรือว่าสองมือกระชักนะซักกับนุ่งตัวเก่าอะไรพี่น้อยซักแล้วก็แบบว่าซักกระนุ่งเลยนะมันก็แห้งคาเตาเลยแบบนี้นะซื้อที่เห็นแต่ละมือนะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ละมืออย่างเชื่อคนนะสีนั่นแหละ นี่ก็เลยแบบว่า จุลายละเสื้อตัวนั้นนะเลยเปลี่ยนเสื้อเนี่ย ให้แต่เราไปขุดทาเอาสิไปหาขุดจีรออีกแบบนี้ น้ำปอทางอื่นแน่แต่น้อย หาขุดจีรอโคก่อน
กูจริง กูจริงเดียวเว้ยคุณ
ขุดจีเดียวพจิกุ้ง
นี่ว่ากูคุ้งก็ตัวเอง
นะอีบาคุ้งแล้วได้แต่น้อยเอ้ย
เนี่ย มูกมูกอะคุ้งเลยว่าเว้ย
คุ้งละ
มูกอะ
อีบ้าพยังยัง เฮ้ยอีบ้าก็คุ้งละ
ก็คุ้งอะ เออ บอกคุย
อีบ้ากระโปงปี อืม นี่อีบ้ากระโปงปี อ้าวเก็บเชื่อ
ว่าหัวใส่ พูดเสียงเดียว
พี่เสียงเดียวป่ะ
เดียว มันคุ้งไม่ได้
คุ้งละ
ไม่คุ้งแน่ว่า
ว้าไปก็ได้ บ่าวก็คุ้งล่ะ
ผู้ดังอะครู หนาวเขาขั้วลงนี้เห็นนะ
เห็นละ
ลึกตื่นลึก ลูกคุณลูกคุณนู่นน่ะจำเธอ คุณเฮือนจำเธอนะคุ้งไว้มีกี่โลอะ เห็นนักก้าวในผู้ใด เห็นไหมล่ะ เออ
อืมบ่าวก็เห็นละอ้าว ตาน้อย โอ้ อยู่โหสิเดียวได้เฮ้ย
ชอบคุยอยู่ เอาชอบคุย น้ำไม่คุ้มนะพูดถึงนี่
คุ้งละ
ถ้าคุณมาพูดถึงเดียวนะ ไม่คุ้มมาตรงปี ตรงปี
คุ้งแล้วบ่คำนะ หืม
เห็นนะ
นี่บ่าวกับคุ้งล่ะ
ตรงปีเลย
ปุ๊กปี้อีบ่าวกับนี่ นี่
ตัวตรงปี
นี่บ่าวกับปุ๊กปี้ คุ้งแล้วบ่
ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มนะบ้า ไม่คุ้มนะนี่ เอามันเนี่ยโอ้เดี๋ยวคุณนี่
เชื่อเบิ้ง
โอ้ได้
ได้ละ แต่น้อยขุดจิรอเก่งได้ที่เก่าขุดวิคุ้งเดี๋ยวนี้ขุดคุ้งขุดโตได้ขุดเองมาได้ หาขุดจิรอกับตาน้อย ขุดแล้วก็ถมอีก
มันคิดโดนนะ ไม่คุ้มนะ
แต่น้อยเสียงดีแล้วเพื่อสิคุ้งเนาะ คุ้งแล้วว่าแต่น้อยนะ หำคุ้งละ ผู้มันเฮ เนี่ย ชื่อท่านละแต่น้อยเอ่ย ยอดท่านละได้ อ้าว ตาน้อย ก็แม่นหูจิรอแล้วนะ
โอ้โหมันฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นพี่เดียวได้
เจ้าหูมันฮะ
นั่นละหูมันก็นะฮะ เฮ้ยเสียพี่เดียวไหมหมอนี่พิษในผู้ตกอ่ะ
อืม สุดที่อ่ะ
พิษพี่ยี่หลานเลยละ เสียกระทือดีเดียวล่ะ เสียงเดียวที่คุกเนาะ จะนอน
บวกบวก
นี่ดาวทันแล้วจะนอนเลย
ว่าง
มาทันแล้ว
แม่นว่าคุ้มกว่า
ได้บ่าวทันแล้วได้จะนอนเอ้ย แต่มาทันแล้วบ่อืม
มันก็ทันได้ได้
ทันละ
มันทันเอาไม่ได้ลูก
ไก่มาละกินจิรอค่อย กินมาจะน้อยปิ้งไก่
นี่
ได้หรือเปล่า เออแต่เหอะแต่หน้าหมอก็อยู่กับยายสิ
ได้เลย
แต่น้อยก็ได้ จิรอพอดีก็ได้
ดีก่อน ก็เริ่มเดียวว่าเอ้ย
ตุ้มเดียว
แม่นุ่มเดียว
ทมทมทม ขุดคุกแล้ว บี บีเห็นว่าหูเฮแต่น้อย ขุดถมหูมันเนาะมันก็เท่าไรเห็นเอาเด็ดก้าวสิ ถม จิรอหันละ
อันคู่อันนี้อันคู่อันนี้
ไก่ตัวน้อย ไก่จอบกินนี่แล้วไล่รถ ไล่ไกลๆไล่ไกลๆ เออหิวไป ซับขี้บีเลยกินนี่ ซับมันบีเลย พุ่งแล้วบ่
ทุกคนได้อย่างนี้
เพราะตัวน้อยก็รอ เออ เห็นแล้วบ่ พัดโต
ตัวผู้ว่า ดูหัน
บ่โต มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึงนะมื้อแดดนะป่านนี้นะ ถือว่ามันเริ่มแดดแล้วคือมันแดดนี่ฝนตกดุหลายละ ยังบ่ทันแดดหากแดดสองมื้อสามมื้อนี่เห็นแล้วบ่ตาน้อย
นั่น
ปลาตัวใหญ่หรือเบิ่งตาน้อย
ครับไปเลย
ตัวใหญ่คักอะลิ
นี่ตัวใหญ่ ข้างเก้าเนี่ยเก้าใหญ่นะไม่ทิ้งเรื่องนะว่า
ทันแล้วบ่ อ้าว ติดตีนมันอ้าว
อ้าวพ่อพ่อพบได้หรอ พบได้หรอ ออกมาดิ เอาขึ้นไว้ เอาขึ้นไว้
พักนะเสียงลมความแห้ง นี่ ตัวใหญ่เลย เห็นแล้วบ่ตาน้อย
ได้ยัง
นี่
ได้ได้
อ้าวเฮ้ยตอนน้อยเพิ่นเอาก่อนมานี่ เด็ดตีนมันเด็ดกาวมันเอาป้อนชุคุ
มาเมื่อทนเดียว
เฮิมซ้อนเดียวเลยล่ะ เด็ดกาวมันแล้วมันไปได้หันเห็นบ่เมื่อกี้มันยังไปนะ
แต่ทำทนเดียวเจ้าเดียวก็ว่า ตอนนี้เจ้าเริ่มทนเดียวก็ได้
เอาไปเฮ็ดจิรอสอนเดียวแล้ว เอาเอาลงคุกก็ไปเอาจะเฮ็ดสอน ทันละบ่ เชื่อ เออตัวตัวใหญ่หนึ่ง
ตัวโตก็ตัวใด
ปลา มึงนี่ มองก็รออยู่มาแต่มาแต่บ้านกับแม่เพิ่น เออแตะพี่น้องเอ้ย มาคอยมาขุดจิรอยมาน้ำอี เป็นขุดจิรอยนี่มักใคร กับกระปู
ตัวได้ 我这些东西打的哈，เอาทางฟ้า ไปดู
เห็นแล้วบ่ฮู้มันนะ
นิดเดียว นู่
อ่าขุดจิรอก็ได้นาเดียวนี่พี่น้องเอ้ยมาแล้วก็ ผู้พาไอ้ตาน้อยท่านมาอยู่ไปหาขุดต่อกับแม่เพิ่น ขุดมันกี่จี้นั่นน่ะ อันนี้ คอยไปได้ไปตึกนะ เขามึงทำก็พอ ตึกป่าหอยเชอรี่วะโต ปลาก็ กุ้งน้ำปลาน้ำน่าจะไปแก้ขานะคอยว่าอยู่ที่กุ้งกลมนี่
มาแก่เดี๋ยวพักอะไรนี่
ขาแก้
แล้วเจอคือว่า
เอาสิมาหาอยู่เฮ็ดกินบัดนี้
กิน
ให้อยู่เฮ็ดกินกะ
ยำ กิน ยำอะไรกูไม่ยำเลยกินกิน ยามันเมามันเมา
แกงเอาไว้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ไป
ค่อยสิมาแกงก่อน
ไหนกินกันไหนไป
เพราะว่ามันมีสองอันนี่จิรอ มีทั้งอันปลาน้ำ
มันบ้าไปกินเลย
ต้องแกงกินนะ
ปลาทู ปลาทูนั่นนี่นะ
ฝ่าเดียวกินข้าวกินปลากระป๋อง ตาน้อย แซ่บบ่กินปลากระป๋องนะ เด็กข้าวโชดมาอยู่มาแล้วบด ได้ขุดจิรอละ
ต้องเลยไปถึงดึงทำมือ ไม่ชี้นะบอก ที่มันออกไปแล้วนี่ ที่จะกินเด้อตอนกับตอน อ่านเป็นแบบนี้ กระดูกมันไข่มันก็มีอ่ะเนี่ยค่ะเพื่อนเนี่ย เราคนนี้เขาเรียก ง่ายให้บอกมาเอง มึงเนื้อนะ เขาเรียก ต้องนี้เขาไปกินเปลือกได้ได้ว่าคือกันเรื่องเลยอะไรนะ บอก ว้าย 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 ไปเปลี่ยนในในในบ่จ้ะ
น้อยเดียวนึงไว้เชียน แกงผัดต้มป่นแจ่วหมดนี่ใช่ เปลี่ยนแผนก่อน น้อยเดียวนึงเด้ แกงกันมีผักเถอะพอมันอยู่มันมีผักบัดนี้ คันมียอดผักนะ แกงได้อยู่พี่น้องเอ้ย
ยอดโบกมาแกงใช่น้อย
ยอดผักก็ดีมีบัดนี้
น้อย เด้อยอดโบกแกงเธอ
ปลาค่อยกะ ต้มก่อน ต้มป่นแจ่วเอา มันมีผักแกงใช่ซ้ำไม่ใช่แกงกะ
ไอ้เผลอ ไอ้เผลอ เรื่องไปเผลอ
เอา ยังก่อน บ่ได้อันใช้เข่งใช้เผือได้ต้มกะ มาคิดกับบ่ได้จี้ต้มเอาพี่น้องต้มมาทั้งหมดนะ สูตรนี้มีแต่ต้มนะ ผุนได้ใจขนาดพี่น้องเอ้ยไม่ได้ดังไฟใช่อีนี่ ใช้ก่อมันได้ ฮะสิมาเอาปลาค่อยลงก่อน ปลาค่อยก็ บอกว่าอืม โอ้ยยินน้ำเอาก่อนเช็ดเช็ดเช็ดเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยยินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย นี่สูตรต้มเอามือนี้นะพี่น้องเอ้ยคอยได้ บ่ได้ปีบ่ได้จี้บ่ได้โคบ่ได้แกงมือนี้ต้มป่นแจ่วอย่างเดียว ต้มเฮาเดียวเลยนะมีทั้งกิโลป่า
บักไอ้เพิ่มเธอว่าขาหึนขนาดแล้ว ในขาเฮาในขาเฮาไม่ได้
อ้าวบัดนี้สุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สิมาหาป่น นั่นก่อน เอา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 โอ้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 เอา ความนี่ก็เอาอีกแล้วนี่
คือคนหมู่ยับ ยับเบิ้ง
เหมือนคนมันเชิงมันนั่นเอง
แล้วพี่น้องเอ้ย สิมาป่นก่อน แม้แต่มาคิดค่อยกะ บริจี้ได้ ต้มมดนะ สูตรต้ม ต้มอย่างเดียวมาคิดกะต้ม
มามามา
ปลา
คนได้นะคือมัน
สูตรต้มสูตรต้มพี่น้องเอ้ย มาคิดกะต้ม จี้ล้อกะต้ม แต่ก็สิโคเอาได้มาคิดกะจี้เอาได้มื้อนี้ค่อยต้มหมดเลย
เบิ้งเพิ่มเอทีเจ้านี่ไอตางบนนะ
ตาน้อยเอาปลาตาน้อย
นั่นน่ะก็เต็มว่านนี่แม่เต็มว่านนี่แหละท่าป่านะ
คือละมาละ
มาน้อยมาน้อย
ไม่รู้เดียวเป็นปึ่งจำจะได้ตายตาย
ยินจากโนนมาน้อย
เอามาตาน้อยปลาตาน้อย
ตายบ้าละ
เอาที่เขาเราค่ะ
เอ้ยไปกินข้าวไปกินข้าวไปไปหาหน่อไม้เลย
มามาเลยมาเลย มันคือไปกิน จะโล
พาจีนี่บอกพาอีนี่
เรียกไปดูเอานะ เขามา
มาแม่มาแม่กินข้าวละ
ไปได้กินข้าวมา
เขาเลย
เดี๋ยวทำไมกะจี้นะบ่ตาน้อย
ทำจนนี่อย่างนี้จะทำละทำจนเตยนี่อะไร
กินปลามีกินบ่
ได้เดี๋ยวขึ้นมาใกล้ เอาอย่างนะ มันเป็นน้ำไปที่มา รอทิศเลย
มันยังแห้งอยู่
มันมันน้อยไปเลยได้พี่น้องเอ้ยข่อยว่ามันน้อยได้ ค่อยป่นแล้วเชียว
ตัดอีไรตัดตัดบ่มันล่ามไปนะ
อันนี้ของน้าบ่าวคอย อันนี้ของคอยสามสี่คน
งาคน หมูข้าจะมีอยู่เนี่ย หมูยีกัน
กินสองคนเนาะพออิ่มแล้ว
ตาก็ใต้เชี่ยอยู่นี่ไปคุดอยู่ จีเนี่ย ปลาเฮิงข้างมันจะส่งส่งงาน มันบินไปบินไปเลย ก็ไป
เอาบัดนี้หลังจากที่ พาตาน้อย หากุจิรอเพราะว่าเพิ่นจะไปกุจิรอ ชวนไปเพิ่นก็ไปแล้วได้มักจะได้ ข้อยก็เช่าแล้วก็มา มาหาอยู่กินจิรอก็ได้ตามที่เห็นนั่นละ เพราะว่า แม่ตาน้อยหากายขุดได้ฮอดบ่สามมือสองมือสามมือ มันก็เลยบ่มีนะจิรอทันอ้อแต่ว่า อ้อแต่ป้าพี่น้องเอ้ย มันก็เลย เห็นน้อยเห็นทันหลายคุยมันนะประมาณอีกอาทิตย์หนึงจะขุด มันจะออกมาแตะบ้าหลาย อันนี้มันทันอ้อซ้ำไปขุดอีกละ ค่อยกะมาหาอยู่กินกะ มีปลานำปลากะ คู่ผาก็พอมันไปตึก ได้ปลาสองจับโตนะปลาน้อยปลานะปลาพระท่านใหญ่ กินป่นพี่น้องเอ้ยพอมีแนวเฮ็ด ว่าแกงก็มียอดผักก็เลยป่นกิน เอาว่าหลายล่ะค่อยกะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ คุณละพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าหรือว่าวิดีโอหน้าพบกันอีกทีนึงก็มุ่งขอบใจ ที่เข้ามาติดตามนะครับส้ม หรือว่ากำลังใจให้ค่อยละค่อยกะบ่มีอย่างไรกะ ขอให้พ่อในพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงหรือว่าอยู่ดีมีแรง